ตากสักประมาณสองแดดครึ่งก็จะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวมันแห้งในนามาแล้วนะคะ
ข้าวเราก็ได้เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ
เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จมาถึงบ้าน เพิ่งจะโกยข้าวลง ค่ำมืดเลย
หลังจากที่รอรถเกี่ยวมาก็หลายวันนะคะ
นี่นะคะข้าวที่ได
รถเกี่ยวก็เลื่อนแล้วเลื่อน้อีกนะคะ วันนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนที่เกี่ยวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะเราก็ป่วยพอดีค่ะ
อันนี้คือข้าวในนาของเราปีนี้นะคะ ก็ได้เกี่ยวมาแล้วนะคะ ก็เลยมาตากแดดวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะ ที่ตากข้าวนะคะ ปีนี้ก็ได้ประมาณสามร้อยถังนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะกว่าทุกปีอยู่นะคะ ข้าวตายน้ำมั่ง <laughs> ตายแล้งมั่งผสมกันนะคะ อันนี้ก็ได้ตาจงนะคะ มาช่วยตากข้าว เนื่องจากเราก็เป็นไข้พอดี ทำไม่ค่อยไหว ก็เลยให้ตามาช่วยนะคะ ตานี้เราก็จ้างมานะคะ เป็นคนงานที่อยู่ประจำกับเรานะคะ ก็พอได้ช่วยเบาแรงนะคะ ก็จะตากสักประมาณสองแดดครึ่งก็จะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวมันแห้งในนามาแล้วนะคะ กว่าจะได้เกี่ยวรอรถเกี่ยวมาสักก็หลายวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปตากข้าวนี้ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ